นะครับขึ้นนิดนึงลงนิดนึงนะครับแล้วก็มาดูกันนะครับก็จะเป็นทิป AB ติดกันเลยนะครับกดไม่ได้นะครับ ก็ปรับแสงไม่ได้นะครับ สวัสดีครับเจอกันนะครับกับผมช่างพงษ์ สำหรับวันนี้นะครับเรามาซ่อมเรือนไมล์ Isuzu D-max ของคุณพี่สงกรานต์นะครับคุณพี่สงกรานต์ขับรถมา จาก ภูเก็ตนะครับ ขับรถมากลับบ้านนะครับไปนครศรีธรรมราช เป็นทางผ่านก็เลยแวะซ่อมนะครับเราจะใช้เวลาซ่อมประมาณ 1 ชั่วโมงครึ่งนะครับคุณพี่สามารถรอรับกลับได้ด้วยอาการ เข็มไม้ไม่กวาดนะครับแล้วก็ทิป AB นะครับติดกันเลยแล้วก็ปรับแสงไม่ได้เดี๋ยวอาการเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันนะครับคุณพี่สงกรานต์และท่านผู้ชมครับผมได้ต่อไวริงเข้าไปแล้วนะครับมาดูกันนะครับ ผมเปิดสวิตช์กุญแจนะครับเข็มกวาดลงนิดนึงแล้วก็ขึ้นนิดนึงนะครับปิดสวิตช์กุญแจเปิดใหม่นะครับ โอเค นี่ครับขึ้นนิดนึงลงนิดนึงนะครับแล้วก็มาดูกันนะครับก็จะเป็น ทิป AB ติดกันเลยนะครับกดไม่ได้นะครับ ก็ปรับแสงไม่ได้นะครับเดี๋ยวมาเข้าโหมด test กันนะครับว่า จะ test ได้ไหมนะครับ ผมจะเข้าโหมด test นะครับ ปิดสวิตช์กุญแจก่อนนะครับ กดค้างไว้โอเค กดย้ำนะครับ โอเคนะครับเข้าไม่ได้นะครับ อย่างนี้เป็นที่ระบบไฟของเรือนไมล์นะครับ เดี๋ยวเราไปแกะซ่อมกันเลยนะครับว่าเป็นที่อะไรนะครับไปดูกัน ผมคุณพี่สงกรานต์นะครับผมถอดเมนบอร์ดออกมาแล้วนะครับมาดูกันเดี๋ยวผมจะวัดไฟนะครับว่าไฟได้ขาดไปไหมนะครับหรือมีไฟมาครบไหมนะครับ ผมจะใช้กาวร่วมนะครับ กาวร่วมจาก supply ครับ เปิดสวิตช์กุญแจนะครับแล้วก็ วัดจากไฟขาเข้าเลยนะครับ มี12โวลต์นะครับ วัดที่ gate กันนะครับ เกตขานี้มี 0.5 โวลต์นะครับ อันนี้ 3.7 นะครับตรงนี้มีไฟแล้วนะครับ 3.7 0.5 นะครับ 0 โวลต์นะครับ 3.7 นะครับมีไฟ2ฝั่ง 3.7 นะครับแต่จริงๆต้องมี 5 โวลต์นะครับ มาวัดเขตนี้นะครับ 0.4 นะครับ 3.7 0 โวลต์นะครับ 3.7 นะครับมี 3.7 ทั้งสองฝั่งนะครับ โอเคเคสนี้นะครับ 0.5 5.2 นะครับนี่มีไฟ 5 โวลต์แล้วนะครับเกจนี้มี 5 โวลต์นะครับ แต่เกินมาเป็น 5.2 นะครับจริงๆต้อง 5 โวลต์ครับ 0.3 0 โวลต์นะครับ โอเคนะครับ มี 5.2 โวลต์นะครับเกจนี้ไฟเกินมานะครับอันนี้ขาดนะครับอันนี้ก็ขาดนี่เกินนะครับ โอเค 0.4 นะครับ 0 โวลต์ 0 โวลต์นะครับอันนี้ไม่มีไฟนะครับ 3.6 นะครับมี 3.6 โวลต์ฝั่งนี้ 0 โวลต์นะครับเดี๋ยวผมจะไปตามไฟ 5 โวลต์กลับมาทั้งหมดนะครับ อันนี้ปรับแสงไม่ได้นะครับแสงจะจ้า โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปไล่ไฟกันครับผม นะครับคุณพี่สงกรานต์นะครับผมจัดเรียงระบบไฟให้ใหม่แล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเปิดแล้วเป็น step ไหมนะครับ ไฟแดงก่อนนะครับแล้วก็ไฟฟ้าแล้วก็ไฟขาวนะครับ เห็นไหมครับโอเคเดี๋ยวผมจะใส่เข็ม test เลยนะครับว่า เข็มกวาดหรือยังนะครับ โอเค ใส่ไว้ก่อนนะครับใส่เพื่อ test นะครับอันนี้ยังไม่ได้ calibrate เข็มนะครับโอเค ใส่เพื่อ test ก่อน โอเคนะครับ เปิดสวิตช์กุญแจนะครับ ครั้งแรกต้องไม่กวาดนะครับเป็น step ของ supply ผมอยู่แล้วนะครับ ปิดใหม่นะครับเปิดใหม่นะครับ รอบนี้ต้องกวาดนะครับเห็นไหมครับเข็มกวาดแล้วนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราประกอบกันนะครับว่ายังมีส่วนอื่นใช้งานได้ไหมเข็ม 10A 10B ใช้กลับมาใช้งานได้ไหมแล้วก็อันนี้ปรับแสงนะครับผมปรับได้แล้วนะครับ ปรับแสงได้แล้วนะครับโอเคเราไปประกอบกัน ครับผมคุณพี่สงกรานต์นะครับผมประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เปิดสวิตช์กุญแจนะครับ โอเคนะครับ โอ้ผม calibrate เบ็ดเข็มนี้ไม่ตรงแล้วนะครับ ปิดเปิดใหม่นะครับ โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตแกะ adjust เข็มความร้อนใหม่นะครับ ความร้อนผมไม่ตรงนะครับ ไปแกะใหม่นะโอเคนะครับ ของคุณพี่สงกรานต์นะครับ มาดูกัน เปิดสวิตช์กุญแจนะครับ โอเคนะครับ เข็มกวาดแล้วนะครับ อ่ะมาดูกันนะครับว่าผม adjust เข็มให้ตรงไหมนะครับ เข็มความร้อนนะครับ กิโลเมตรต่อ น้ำมันนะครับทิป A นะครับทิป A มาแล้วนะครับ ทิป B มาแล้วนะครับ เลขสะสมกิโลเมตรก็อยู่ที่ 130,734 กิโลเมตรนะครับ แล้วก็ กิโลเมตรต่อชั่วโมงตรงนะครับวัดรอบตรงนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ผมจะเข้าโหมด test ให้ดูนะครับว่าใช้งานได้ปกติไหม กดปุ่มนี้นะครับ ค้างไว้นะครับโหมด test เปิดสวิตช์กุญแจนะครับ แล้วปล่อยนะครับ กดอีก 4 ครั้งครับ 1 2 3 4 นะครับ นี่ มาดูกันนะครับ เห็นไหมครับ ความร้อนครึ่งนึงน้ำมันครึ่งนึงนะครับ เลขสะสมดูนะครับ 2 4 5 6 7 8 9 0 ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ อันนี้ก็ 110 นิดๆนะครับ อันนี้ 3,000 นะครับ โอเคนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ อันนี้ ใช้งานได้แล้วสำหรับเพื่อนๆนะครับ ที่ดูคลิปของผมแล้วดูแล้วว่าเกิดประโยชน์ก็ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมช่างพงในทำคลิปครั้งต่อๆไป และคลิปนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณคุณพี่สงกรานต์นะครับ ที่ นำรถมาแล้วก็ถอดเรือนไมล์ให้เราดูแลกันนะครับ และเพื่อนๆท่านไหนที่จะติดต่อสอบถามงานซ่อมก็มีชื่อที่อยู่เบอร์โทรผมอยู่ในคลิปเลยนะครับ โทรมาสอบถามกันก่อนได้นะครับ ยินดีให้คำปรึกษานะครับ ตอบเท่าที่รู้ที่ไม่รู้ต้องขออภัยนะครับ และคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ